When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
สวัสดีครับต้องขอสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาต่อจากเมื่อวานนะครับก็คือเราจะมาเปรียบเทียบหน่วยหรือเปลี่ยนหน่วยนั่นเองนะฮะโดยใช้วิธีคิดอีกแนวหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการคิดเนี่ยอาจจะมีหลายวิธีนะครับเช่นวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์หรือทำให้เป็นอัตราส่วนร้อยละก็ได้นะฮะแต่ว่าครูจะเสนอแนวคิดนี้อีกแนวหนึ่งให้เป็นทางเลือกนะครับ ซึ่งวิธีคิดนี้ก็จะใช้สิ่งที่เรารู้แล้วนะครับสิ่งที่เรารู้แล้ว มาใช้นะฮะสิ่งที่เราพอจะรู้แล้วอย่างเช่น1เมตรเท่ากับกี่เซน1เมตรเท่ากับ100เซนอย่างเงี้ยหรือว่า1เซนเท่ากับกี่เมตร1เซนเท่ากับกี่เมตรครับ ก็เอา100ไปทำไมเอา100ไปหารหรือจะได้ 0.01 อะไรแบบเนี้ยนะฮะเราครูจะนำสิ่งที่นักเรียนเนี่ย พอจะรู้แล้วนะครับมาใช้นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ของวันนี้ครับ การเปรียบเทียบหน่วยปริมาตรนะฮะการเปรียบเทียบหน่วยปริมาตรต่อจากคราวที่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำโจทย์กันนะฮะโจทย์ปัญหาที่มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะเราจะเอาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยไปใช้นะฮะไปประยุกต์ใช้ได้ยังไง ดูข้อแรกครับ จงเปลี่ยนหน่วยปริมาตรต่อไปนี้ข้อ1นะเขาบอกว่า6ลิตรเป็นกี่ลูกบาศก์มิลลิลิตร นะครับ6ลิตรเป็นกี่ลูกบาศก์มิลลิลิตร อันนี้ค่อนข้างจะนะครับค่อนข้างจะลำบากนิดนึง นะเพราะว่า ปริมาตรมันคนละคือว่ามันคนละส่วนกันเลยนะครับลิตรกับลูกบาศก์มิลลิลิตร นะดังนั้น นะครับสิ่งที่ครูให้ไปเมื่อวานเนี่ยนะที่ครูให้จด นะครับที่ครูให้จดที่มันเป็นเกี่ยวกับ มาตราสำหรับการวัดปริมาตรนะครับอย่างเช่น1ลูกบาศก์ฟุตเท่ากับ 1,728 ลูกบาศก์นิ้วน่ะอันนั้นนักเรียนเอามาใช้ นะครับ ให้นักเรียนนำมาใช้แล้ววันนี้เนี่ยครูจะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาใช้ด้วย นะฮะจะนำความรู้ในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาใช้ด้วย เพื่อเป็นการทบทวนนะครับทบทวนให้นักเรียน นะแล้วก็ ในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับถ้าใครเทียบไม่เป็นทำไม่ได้เนี่ยเวลาเรา ไปเจอโจทย์นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำโจทย์ไม่ค่อยได้นะดังนั้นนักเรียนจะต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้เป็นด้วย นะครับวันนี้เราก็จะสอดแทรกในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เข้าไปด้วยนะครับ ได้ไหมอันนี้ <coughs> 6 ลิตรเป็นกี่ลูกบาศก์มิลลิลิตร จะไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยเราจะตั้งอะไรก่อน ถ้าสมมุติว่า 6 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะตั้งอะไรก่อนเราก็จะตั้ง1ก่อนใช่ไหมครับ1เท่ากับ1คูณ1คูณ1 3ครั้งลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วค่อยแยกเป็นอย่างอื่นนะแต่6ลิตรเนี่ยค่อนข้างจะ ไหมครับจะเป็น1คูณ1คูณ1ลิตรได้ไหม ไม่ได้นะอันนี้มันคนละแบบกันนะครับนักเรียนจะต้องดูว่าวันนี้เราจะต้องใช้หน่วยอะไรดีที่ครูให้ไปนักเรียนได้จดไหม ถ้าจดลองนักเรียนลองดูดิครับว่าเราจะใช้ตัวไหนดี เกี่ยวกับลิตรเกี่ยวกับมิลลิเอาให้เกี่ยวกับลิตรก่อนนักเรียนดูสิ่งที่จะเปลี่ยนให้เกี่ยวกับลิตรก่อน นักเรียนดูของนักเรียนเองเลยครับลองเลือกดูเลยนะ ถ้าใครทำได้ทำไปก่อนเลยนะครับ ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ลองเลือกดูซิว่าเราจะใช้ตัวไหน ใช้ตัวไหนดีครับ ที่เกี่ยวกับลิตร มีอยู่หนึ่งตัวนะนักเรียนลองดูสิครับ เขาบอกว่า1ลิตรเท่ากับเท่าไหร่นะ1ลิตรเท่ากับ10ยกกำลัง3ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเขาบอกมาว่า1ลิตรเท่ากับ10ยกกำลัง3ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือ1ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะหรือ1ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร นักเรียนสังเกตนะครับแต่ตอนนี้ในโจทย์เราต้องการอะไร มิลลิเมตรถูกไหมลูกบาศก์มิลลิเมตรแต่มันไม่มีให้ดังนั้นเราจะเปลี่ยนเนี่ยให้เป็นเซนติเมตรก่อนแล้วเปลี่ยนเซนติเมตรให้เป็นอะไรครับมิลลิเมตรอีกทีหนึ่งได้ไหมเปลี่ยน2ครั้งนะครับดังนั้นถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูใน visual เลยครับ วิธีทำนะครับ เหมือนเดิม นะ เราก็มาดูก่อนนะครับเมื่อกี้เราใช้หน่วยว่าอะไรนะ1ลิตรใช่ไหมครับมันเกี่ยวกับลิตรเราต้องเปลี่ยนลิตรเนี่ยเขาบอกว่า1ลิตรเท่ากับ10ยกกำลัง3ลูกบาศก์เซนติเมตรแต่เราเขียนไปเลยว่า1ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร จาก1ลิตร อันนี้ครูเอามาจากที่ให้เมื่อวานนะครับที่ให้เมื่อวานเนี่ยเอามาใช้ นะเอามาใช้หรือนักเรียนจะจำไว้ก็ได้ว่าถ้าจะเปลี่ยน ลิตรให้เป็นพวกลูกบาศก์เซนติเมตรหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะต้องรู้ว่า1ลิตรมันคือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง1ลิตรเท่ากับ10ยกกำลัง3ก็คือ10คูณกัน3ครั้งก็ได้เท่าไหร่ครับ 1,000 ลูกบาศก์ เซนติเมตร นะเรียบร้อยออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่บอกว่า โจทย์นะครับโจทย์ได้ต้องการลูกบาศก์เซนติเมตรไหม ต้องการไหมครับต้องการเป็นลูกบาศก์อะไร ลูกบาศก์มิลลิเมตรนะทำไงดีข้อนี้ นะครับจะให้เป็นมิลลิเมตรแสดงว่า อันนี้ต้องทำไงดีครับ นักเรียนย่อยอย่างนี้ได้ไหมหรือนักเรียนจะเทียบบัญญัติตายางเลยก็ได้แล้วแต่นักเรียนคิดนะครับนักเรียนจะเทียบเลยก็ได้ว่า สมมุติว่าเราจะหาอะไรข้อนี้ เราจะหาลูกบาศก์มิลลิเมตรใช่ไหมเราอาจจะบอกว่างี้ก็ได้อาจจะบอกว่า 1,000นะครับอาจจะบอกว่างี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะทำงี้ก็ได้นะครับถ้าเทียบบัญญัติตายางไม่ได้ก็นักเรียนก็แยกงี้มาก่อนมันคืออะไรครับ10คูณ10แล้วก็คูณ10ลูกบาศก์เซนติเมตรอย่างนี้ก่อนได้ไหม นะครับนักเรียนอาจจะทำอย่างนี้ก่อนก็ได้ นะแล้วอย่างหนึ่งนะครับนักเรียนก็ทำไมครับถ้าไปข้างในเนี่ยมันก็คืออะไร10อะไร10อะไรครับ10เซนคูณเท่าไหร่เอ่ย10เซน คูณกับ10เซน หมายความว่าวิธีการทำเนี่ยมันมีเลือกได้หลายวิธีนะครับนักเรียนเลือกวิธีที่ถนัด นะครูจะพยายาม แจงให้นักเรียนเห็นเลยว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามีนักเรียนบางคนเนี่ย เทียบบัญญัติยางไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเทียบไม่ได้ก็ดูแล้วกันว่ามันน่าจะทำยังไง นะเมื่อออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นอะไรนะ เปลี่ยนให้เป็นอะไรครับทุกตัวเราต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไร ให้เป็นมิลลิเมตร นักเรียนคิดว่า10เซนติเมตรมันเท่ากับกี่มิลลิเมตรครับ10เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร ได้ไหม10เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร นะครับบางคนคิดได้นะดูนี่นิดหนึ่งนะครับ เราก็คิดก่อนว่า1เซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่ครับ1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรนะเอาสิ่งที่ต้องการหาเนี่ยไว้ทางขวานะครับแต่เราต้องการ1เซนติเมตรไหมไม่ต้องการเราต้องการเท่าไหร่ครับแล้วถ้า10เซนติเมตรล่ะจะเท่ากับเท่าไหร่ให้นักเรียนจับมา คูณไขว้แล้วหาร1แล้วจับ1ลงมาหารนักเรียนดูนะครับ เอานี่ขึ้นไปคูณแล้วเอา1ลงมาหารก็จะเป็น10คูณ10แล้วหารด้วย1แต่หน่วยเป็นอะไรครับ มิลลิเมตรนะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ดังนั้นก็จะได้อะไรเอ่ย 100มิลลิเมตรนะออกมาแบบนี้100มิลลิเมตรนะครับอันนี้คือวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาสิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยไว้ทางขวามือนะ สิ่งที่เราต้องการหาก็คืออะไรครับ10เซนติเมตรเนี่ยมันเท่ากับกี่มิลลิเมตรแต่เรารู้ว่า1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรถ้า10เซนติเมตรจะเท่ากับเท่าไหร่ เอา10ตัวเนี้ยขึ้นไปคูณไขว้ข้างบนแล้วย้าย1ลงมาหารนะครับขึ้นไปคูณไขว้แล้วย้าย1ลงมาหารแบบนี้คูณกันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ100มิลลิเมตรออกมานะอ่ะดังนั้นทุกตัวจะเป็นอะไรครับ ทุกตัวจะเป็นอะไร100มิลลิเมตรนั่นเอง100มิลลิเมตรคูณกับ100มิลลิเมตรคูณกับ100มิลลิเมตรนะครับ ต่อจากนั้นนักเรียนก็ทำไมครับตอนนี้เราได้แล้วมิลลิเมตรมิลลิเมตรมิลลิเมตรคูณกันก็จะกลายเป็นอะไรลูกบาศก์มิลลิเมตรนะอ่ะคูณกันได้เท่าไหร่ครับ0กี่ตัว0 6ตัว1 2 3 4 5 6ถ้าคูณเสร็จก็จะกลายเป็นอะไรครับ ลูกบาศก์มิลลิเมตรนั่นเองนะออกมาเป็นอย่างนี้ สรุปแล้ว1ลิตรนะ1ลิตร1ลิตรเท่ากับ1ล้านลูกบาศก์ มิลลิเมตรนะ1ลิตรเท่ากับ1ล้านลูกบาศก์มิลลิเมตรแต่เราไม่ได้ต้องการ1ลิตรเราต้องการกี่ลิตรครับ6ลิตรเราก็เอา6ไปทำอะไร เอา6ไปคูณก็เท่ากับเท่าไหร่6ล้านนะครับ6ล้าน6ล้านลูกบาศก์มิลลิลิตรแต่ว่าเราจะเขียนให้มันดูแล้วกระทัดรัดนิดหนึ่งเราก็อาจจะเขียนว่า6คูณ10ยกกำลังอะไรครับ6คูณ10ยกกำลังอะไร1 2 3 4 5 6นับ0ดิ6นะครับเราอาจจะเขียนว่างี้ก็ได้ นะ ดังนั้นตอบได้2แบบนะครับอาจจะตอบว่า6ล้านแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะตอบว่า6คูณ10ยกกำลังอะไรครับยกกำลัง6นะอย่างนี้ก็ได้ สรุปแล้ว6ลิตรก็เท่ากับ6ล้านลูกบาศก์ มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะ6ลิตรเท่ากับ6ล้านลูกบาศก์มิลลิเมตร อันนี้ก็คือข้อแรก